กับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนเนาะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับผู้บ่าวหนึ่งเขาคือเก่าคือเดิมหลังจากที่ได้ถ่ายคลิป ที่แล้วลงไปแล้วเนาะ เอ้ยซิ แอนเกินเนซู
Let's go.
เอ้ย โอ้สมายัดไว้ซะเนาะมีสูตรบ่ มีสูตรจังบ่มื้อนี้
บ่มีสูตร
ฮัลโหล มีสูตรอยู่บ่
บ่มี
มีบ่มีสูตรบ่
บ่มีสูตร
มาถามบ่าวรอดเนาะ เฮ็ดจังไดเข้ากล้องเฮ็ดจังไดก่อน เอ้ยต่างด้าวนี่หว่าไม่พูดอะไรเลยเนี่ย สวัสดีหน่อย สวัสดีเป็นภาษากะเหรี่ยงหน่อย ฮัลโหล เอาประเทศ
โอ้จะพูดฝ้ายสบายสบายดี
เอ้ยชาวกะเหรี่ยงกะเหรี่ยง
ก็เรียงกันเลย
เป็นชนเผ่าใดก็เจ้า
เป็นเผ่า อิหยังวะ
ดมกาวหรืออิหยัง
ซีโพย
สูบซ่าบ่
ชนเผ่า
ชนเผ่ากระบอกบ่หรือว่าจังได
ชนเผ่าอีละโป้ยเนาะ
อีกระโปย
อีละโป้ย
โอ้มาชัดๆดู
อีละโป้ย
อีกระโปย
อีละโป้ย
เจ้าเด้ชนเผ่าหยัง
ชนเผ่าอีโปย
เจ้าชนเผ่าหยัง
กุยดะ
เจ้าชนเผ่าหยัง
ชนเผ่ากุย
โอ้เรามันเข้ากล้องจนโคตรหล่อเลยมึงจิ
ชนเผ่ากุย
มันขาวเนาะ มาเบิ่งบ่สอนมันแห้งขาวซั่น
ว่าจีโคไล
โอ้ยัดเข้ามาได้จัก เดือนจักปีเลยฮอดแล้วบ่ปี
โอ้
ฮะ
ไป เดี๋ยวเขา3 ปีแล้ว
โอ้3 ปีโอ้กูสิเตะเอาได้กูมาอยู่อยู่ว่า3
3ปี
ปี
2 ปี
ปีกว่า
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่า
โอ้ ย่ำยัดเข้าบ่ แขนน่ะมันเป็นจังไดแขนน่ะ มันสิจมน้ำตลอดเลย ไล่นี่ได้ไหมได้ตะกี้เคยถามอยู่มาถามมันอีกนะ
ทำมันนี่แหละ
สิซักอีกอยู่บ่
ซัก
เอาอีกอยู่บ่ซักไล่หยังเนาะ
ซักข้างล่างคืออะไรบ้าง
เอาแบบคนมักดูไล่หยังคนมัก คิดว่าอยากได้ไล่หยังในส่วน
ไหนพละ
อัคระ
อืม
โอ้เอาเจ้าเอาอยู่บ่ไล่เจ้า
บ่เอาไล่
ฮะ
บ่เอา
บ่เอา
ได้เรื่องนี้ก็พอแล้ว
ใส่ตัวใด
เลยพักบ่วง
อิหยังอะไรนะ
น้องชายพากันซัก
บ่ฮู้คือเนาะ
โอ้อันนี้ก็เพิ่นยัดเข้านะครับพี่น้องเนาะ หลังจากที่เราถ่ายลงไปให้เบิ่งก็สิเป็นขั้นตอนหนึ่งที่ว่า ขั้นตอนที่ว่า จั่งใดสูตรเนาะ สูตรนั่นสูตรนี่เนาะเมื่อวานบ่าวสอนก็บอกสูตร สูตรหยังก่อนนะ สูตรทบทวนว่านหรือสูตรหยังก่อน
สูตรของงาน
ฮะ
สูตรของงาน
สูตรหยังก่อนนะ
สูตรของงาน
ฮัลโหลสูตรหยังก่อนโอ้ดังๆเด้อ
สูตรของงาน
สูตรออกงาน
โอ้ย
ร่อนมีสูตรบ่ร่อน
ผมมีสูตรแค่มึง แบบ
อาจจะมีสูตรอยู่บ่
มีอยู่
สูตรหยังก่อนเนาะ
สูตร ลง
สูตรหยังครับนะ212
212 224 228
อ้าว สอง
โอ้ไปเลยแล้ววะฮะ
228
เจ้าดูสูตรเจ้าดู ฮัลโหลบ่สอนเออ
สูตรคอยสูตรของงานอย่างเดียวเนาะ
เอาสูตรออกงานเนาะเอาไว้ใส่ก็สูตรออกงาน
อยู่บ้านนี่เลยนะ
เดี๋ยวนี้กายแต่งตัวผู้บ่าวหนึ่งเขานี่แบบ รอเนาะ
สไตล์โลโซเลย
ไปติดแต่คือมันบ่แม่นนะ เป็นจังได๋ก็คือแหล่คือกำแต่ขานี่
โอ้เดี๋ยวมันเลยเลยปุ๊
โอ้ยแหล่ๆเนาะ
เข้า
ฮะ
เอาเข้าขึ้นไปกินเข้ากินเข้า
เออเอาไข่ในนี่ อันนี้เนาะเขาขาวๆเนาะหลังจาก มาจักสอบก็แต่ละมื้อ4
มีสามสอบ
สอนจักสอบก็วันพี่
วัน วันหาตัว
ห้าสอบโอ้ห้าสอบ ฝากพี่น้องให้อันนั้นเลยติให้ติดตามผลงานซุมเฮาหน่อยติ สิมีผลงานหยังแหน่ให้ร่อนก่อนผู้เว้าเป็นแหน่
ฝากติดตามผลงาน
บอกเพิ่น
ของบ่าวสอนชัยผลงานเพลงของเพิ่นจักเพลงอิหยังบ่รู้จักคือกันศิลโปย
ผลงานเพลงหยังก่อนนะ สาวตะคอยทางใจดำ
ผลงานเพลง ที่ว่า
ลองมึงดู
ร้องก็ม่วนเลย
ลองมึงดูลองมึงดู
นี่ยังวะ
ถึงดวงตะเวนสิตกลงแต่ใจยังฮักแต่หน้ามน ถึงน้องมีผัวก็บ่สน สิมีแต่เจ้า เคียงสองคน สอน
กะพอตีมือสอนเด้อ
จะได้
บอกเขาเจ้าติฝากติดตามผลงานหน่อยติจะมีผลงานหยังเนาะ
ผลงาน บ่มีหยังเลยเนาะ
ยัดเข้าอย่างเดียว
เราอย่างเดียว ฝากติดตาม ทาง
Let's go bye
กองล่า
Yo.
เวอร์ชัน
KXNG 692 691ประมาณนี้เนาะครับผมฝากติดตามเนี่ย ถ้าอยากสอบถามหยังอยากรู้หยังเกี่ยวกับหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก็มาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เนาะเดี๋ยวผมสิมาถ่ายคลิป ให้คำตอบให้พี่น้องเนาะหลังจากที่ว่า มีโรคภัยเข้ามาประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็สิกราบลางามไปนำกันกับบ่าวสอนบ่าวร่อนกับผู้บ่าวกรรมกรเนาะ